สวัสดีครับ City CNG 2013 แท้แท้ครับ สวัสดีครับ CNG ปี 13 แท้ๆ คันนี้เป็นรุ่น 1.5V นะครับ ตัว CNG มันจะมี 2 ตัว มีตัว S กับตัว V คันนี้คือตัว V ตัวแพงกว่านะจ๊ะ มาดูกันเลยดีกว่า ว่าคันนี้มีชนเบาชนหนักพลิกคว่ำคว่ำตายหาเหวอะไรหรือเปล่า มาโอเล่ลุย ไปถ่ายเลยน็อตไม่มีขยับ ไปเลย เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับ มีตังเป็นล้านก็ซื้ออดีตไม่ได้ครับ ถ้ารถเน่าๆรถโดนมาอะไรมานะครับ มันทำยังไงมันก็ไม่ดีแล้วครับ ไอเนี่ยเดิมๆน็อตไม่มีขยับ แก๊ส CNG จากโรงงาน ฝากระโปรงต่างๆ เดิมสนิทสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบถ้วน CNG จากโรงงานมันดียังไง เอาง่ายๆครับ อธิบายโคตรง่ายครับ เติมเต็มถัง 140 กว่าบาท 150 บาท วิ่งไปเหนือครับ วิ่งเกือบถึงกำแพงเพชรครับ มาต่อ ไปถ่ายเลขไมล์เลย มาครับ ตัว V จะได้ล้อแม็กจากโรงงานนะจ๊ะ คันนี้ยางมิชลินอินเนจีใช้ได้อีกยาวๆ เชิญครับ นี่ แกะแบบนี้นี่เอาให้สุดนี่ ดูทั้งเส้นเลยครับ โชว์ให้เห็นเลยว่า no accident 1,000,000% ถ้ามี accident มาคงไม่โง่ โชว์แบบนี้หรอกครับ อ่ะไปเลยเข้าไปถ่ายเลขไมล์ต่างๆ ตามสบาย ถ่ายปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้วยนะ ควบคุมทุกอย่างครับ ยกเว้นค่าผ่อนครับ เพราะว่าถ้าไม่ผ่อนเขาจะยึดได้ครับ มาต่อกันที่ประตูหลังเชิญครับ นี่ครับ นี่ดูเลย mark ต่างๆ อยู่ครบ อาร์คต่างๆ อยู่ครบ นั่นแปลว่าอะไร no accident 1,000,000% ครับ ผมค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับเรื่อง no accident มากๆ เพราะคงไม่มีใครอยากซื้อรถที่มันคว่ำตายหาเหวมาแน่นอน เอาละเปิดฝากระโปรงไปแล้ว เอาขาแหย่ไปข้างล่าง เอาขาแหย่ไปข้างล่าง ไม่มีอะไรครับ ใช้มือเปิด ต่อครับผมเรียกขับแล้ววะ ต่อครับ นี่ครับ ดูร่องนงร่องน้ำต่างๆ เดิมสนิท นี่ไม่เคยมีการถอดใด ๆ ทั้งสิ้น นี่ดูฝั่งขวาด้วย และนี่ครับ เปิดเลยเอ้ยโอเล่ถ่ายขวาซ้ายเลย เห็นซีลไหมครับตรงขวามือเมื่อกี้ครับ เห็นซีลไหมครับตรงซ้ายมือนั่นแหละครับโชว์ให้เห็นเลยว่าเดิมเดิมสนิทสนิท เฮ้ย3 นาทีกว่าละมาต่อ โอเค นี่ครับ นี่เลย นี่ครับ แกะอย่างนี้เพราะอะไรครับลูกค้าบางคนมาจากต่างจังหวัดครับมาไกลต้องไม่มีคำว่าผิดหวังครับ หรือมาใกล้ๆก็ไม่ต้องผิดหวังครับ ภาพตรงปก 1,000,000% ครับถ้าไม่ตรงปกคงไม่โง่ถ่ายแบบนี้ครับคิดง่ายๆครับ ไม่ต้องเรียนสูงก็น่าจะคิดได้ครับ ต่อครับ อันนี้ผมรีวิวผมตั้งใจไว้แล้วนะผมจะรีวิวแบบตามใจผมเลยนะ ไม่เน้นผู้ดีมากครับต่อครับนี่ครับ นี่ครับไอ้ตุ่มๆต่างๆอยู่ครบนะครับ โอเค เฮ้ยโอเล่เมื่อกี้ถ่ายยัง ถ่ายใช่ปะโอเล่ถ่ายเพจด้วย คันนี้ตัว V แท้ๆนะครับรหัส264ครับ คือตัว V แท้ๆครับ ตัว V มันดียังไงปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยล้อแม็กโรงงานมือจับประตูโครเมียมครับ โอเคไปเจอกันหน้ารถเลย แจ้งราคาเดินไปคุยไปครับได้ไม่เสียเวลาอ้อ book service อยู่ในมือนั่นแปลว่าไมล์แท้ 1,000,000% ครับ 138,000 บาทกำตัง138,000 กิโลเมื่อกี้ผู้ผิดขอโทษทีแต่ขี้เกียจถ่ายใหม่เอางี้แหละ 138,000 กว่ากิโลครับ เดิมโคตรๆน็อตไม่มีขยับครับ ขยับแต่น็อตล้อตอนเปลี่ยนยางครับโอเค ราคาเนาะ 330,000 ครับสำหรับลูกค้าที่ผ่อนกำตังมา 14,000 ส่ง6 ปีเดือนละ 6,300 บาทนะจ๊ะ P'อ้นครับรถบ้านโลมาน้อยครับ search ใน Google ก็เจอใน YouTube ก็เจอหมดทุกที่อะครับนะครับ081เบอร์โทรครับ0814850000เต็นท์ชื่อรถบ้านโลมาน้อยชื่อเต็นท์รถไม่ให้ชื่อสวนสัตว์พร้อมซื้อจริงโทรมาครับนะจ๊ะเอาแบบพร้อมซื้อจริงๆแล้วโทรมาเนาะ ปรึกษาครอบครัวกันให้เรียบร้อยเนาะสวัสดีครับ